แจวแดงๆมันจำอยู่เพราะมันแสบ
ก็มันแสบน่ะติ
เออถ้าว่ามันแสบ
มันจะจำได้บ่ที่
แสบอยู่บ่จำแจวอัน แดงๆนี่
พูดใจเข้าเขาใจ
เจ้าอยู่นี่ก็ใส่กระดอกกระเดียอะไร ไม่
ใหญ่ละติ จะคว่ำเลย
เออ ถ้าว่าพอเฮ็ด
กันนะ กับเพเฮ็ดอันมกหน่อไม้ก็บ่แซ่บคืออีแม่หมก
แน่
อีแม่หมกยามได้แซ่บยามนั้น
นี่แล้วเขาเว่าบ้านลอกกินแห้งผู้เฒ่า
ใส่อยู่ต่ำใส่ก็ได้
ชั่ว
อันเหรอ
เอาไปกลับที่ที่หลัง
แก้วบ่
บ่ขอบคุณ
กระปูน
ขนมจีน
แน่
ตำมะฮุ่ง
บ่แม่นขนมลาวตัว
ม
มา
โอ้ยข้าวเจ้า
มาแต่
ข้าวปุ้น
มาแต่ไกล
แป้งจะแป้ง
มาแต่
แป้ง
มาแต่ไกลแท้ขนมจีนว่าซั่น
แป้ง
ไม่มีข้าวเจ้า
แม่เราไปตีไปเอาแม่เจ้า
ว้ายเผาตีไว้แท้
เพราะว่าทอดแล้ว
เอาก็ว่าสีมุกเคิงก็ว่าสัตว์ตัวเนาะ เอาไปให้ง่วง ว่าให้ไปเลี้ยวแล้วนางพักเนี่ยเนาะเราเมื่อย
พักให้นาง
จ้าแล้วเจ้าเราตำอย่างนี้
โอ้โหฟังดิฟังเขาว่า
อยากตำเมียง
เพราะว่าที่ไข่เขาก็มีอยู่หั่น
น้ำคาเขาก็มี
น้ำคาเขาก็มี
ไปกินเรียนบ่ได้เมื่อดอกมัน กับมุงกับพ่อแล้วมาเนี่ย
พอดีก็มากัน
ดีหมดเมียน้อย
กันนี่กับมุงกับเมีย ปลาคงเดือ
เอาอย่าปรุงบ่
บ่ฟังบ่เอา
บ่เอิญบ่เอิญในวงมานี่มันจำเหนียง
โอ้ยในวงก็จักไปใส่แบบ
เอาใจเอาที่ไหน
จำวงนี่บ่แซ่บมันร้อนว่า
เจ้า
ร้านลงไป กูไปสักว่าเอ้า ก็จะได้กินท่านี้นะโอ้อัน น้องเพิ่นว่าเอ้าจะได้กินยังบ่แซ่บ อืม บ้านเดี๋ยวด้วยนี่สิเว้าเดี๋ยวสู้เพิ่นว่า กินสอง
แต่แม่นตัวบ่ได้เฮ็ดยังว่าบ่แซ่บบ่แซ่บอยู่
ไปเจอไปกินก็
เฮ็ดม่วนสีม้วนต้องเฮ็ด
อย่าเบาแม่เนาะสิมึงว่าบ่เสพก็จะปากแม่
แซ่บบ่แซ่บก็อยู่ในใจโลด
แหน่
อ้าวก็จังว่าอย่าเว้าเนาะมันบ่แซ่บข่อยแฮงสิออกไว้หมู่แหละก่อนหมู่
ให้เว้าแหน่เห็นว่าก็ได้เนาะ
เอาเว้าคำเดียวก็แล้ว
หลายคน
อืมเพื่อนก็เว้าผู้เว้าจริง
เนาะบ่แซ่บเพิ่นว่าติล่ะ
อืม
อือนี่เรา
พร้อม
แห้งไว้
พร้อมขับกลับกันว่าติพร้อมพับกลับกันว่าติ โอ้ยแนวนี้ยายเหลียวยายเหลียวก็น้อยใจเนาะ
ขึ้นเยอะจาน
เออยายยายเหลียวก็น้อยใจแล้วว่ามาสุนาบ่ได้กินคือว่าเนาะ
ย่ออยู่ดิ
มาขนาดละแกงมาใหม่ให้กินเนาะเหรอ
ไม่มาโซนามันสิ ลาบบางประจัก
อืม
บางบางตองบางแดง
อืม
จังมันจะขมดี
นี่กินได้แล้วเดี๋ยวเร็ว ต้องลูกไปชั่วโมง
โอ้
เอายามนี้มันมีบาง
พอ พอออกมาแล้ว
โอ้ย
หาแต่เรื่องสิกินเขาเลย
หมักนี่หมักพกต้นหมักไม้
นี่คือย่าง
มันมีได้ปะ
ถ้าถ้ามันมีมันก็มีเบิ่นล่ะ
อืม
เฮ้ย
ยกยกเว้นแต่มันสิบ่มี
คารี
อืม
<laughs> คันมีเด้
โอ้
กินไหมกินอย่าเว้าหลายมันไอกิน กิน
เห็นว่าไม่มีดอกเนี่ย
เขา
อืม
ซุ่มเขาได้เขาเอามาขาย
อืม
ยังพอตื่นพุ่นล่ะซื้อก่อนหมู่
อืม
มันเป็นนิยมเราไปขาย
ไว้แล้วหมดเนาะ
เออหมู่บ้าน
หมอกันมีแล้วมาอันนี้ชื่อไว้แน่ว่าหั่นดอกบาง
ไม่นิยมว่าอะไรเรื่อย
มันแบบมันหนาแมวหนามันมันตัวสองว่า
ใช่เราไปหาเนาะ
โยมใส่
น้อยไปแล้วเขา
ฮะโยมใส่
ก็เนื้อตัวนี้เยอะนะ
น้อยต้อง
โยมเสียบุ
ไม่นิยม
พูดพูดพูดอยู่บนท่าปักในท่าเนี่ย
กูต้อง กูปั๊มน้ำมันทางออก
บ่แม่นนี่บ่บ่แม่นโยมนี่บ่ นี่เอื้อยใหญ่เพิ่นเด้นี่
ผู้ผู้นี้เป็นผู้เอาผู้นั้นเป็นผู้หา
บักบักจะ
มันมีพื้นที่ตัวนี้
บักจะไปหาบ่
ผู้นี้เป็นผู้เอาผู้นั้นเป็นผู้หา
ว่าเออ
นี่เอื้อยใหญ่แล้วเด้นี่ อ่า
เป็นขึ้นภูจุก้อนจังเมื่อเช้านี้
อืมปลูกห้ามันซื้อเลย
บักจะแล้วก็นี่เด้นี่ลูกชายคนนี้คนหนึงนี่
เขาหมายจ้ะฉันที่เผาจ้ะ
งานเห็นบ่ล่ะ
ไปกี่
เรารู้จักบ่ได้
เดี๋ยวเราไปแข็งแรงแล้วหาอีหยัง ไปหาลูกไผ่เขาเลยแบบ บ่จักผักหวานบ่จักอีหยังแล้วเราไปหา
โอ้
นี่ก็บาง
อย่าซูนอย่าใจ
บางกินหมากใหม่ตกแต่ลังข้าง
อืม
อืม พวกที่ลงมาโอ้ย
เอ้า กินจังได๋บ่เอิ้นเลยบัดนี้
อ้าวอ้าว
คำใหญ่ๆแหน่โอ้ยคำใหญ่ๆนั่น
ข้าวในประชา
มันแต่สิแซ่บ
มาเด้อกินข้าวพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เรื่องเถิดได้เบิ้ง
สิสิอิ่มแล้วจักสิมาเอิ้นน่ะ
ไม่หลายอย่างหลายอัน
ที่มันยังห้องอยู่ตำบักหุ่งมาเด้อ
ตำมะฮุงพร้อม
โอ้น่ะโอ้ยอิ่มอิ่มแห้งจนเอือมอากาศ
ลาบเป็ดพร้อม มกปลาคอน้อยพร้อม
อืม
อืมนี่แต่คนนอน
เฮ้ย
อืม
แกงซี่งูพร้อม
ปลาลุก
แกงซี่งูพร้อม
คอน้อยก็น้อยโพด ยังแดงๆอยู่
อืมใส่กระปุกไข่
มาจังว่าบอก
เบาอีกแล้วเด้
เอาเอา
นะ
เอาสิซื้อแล้วบานนี้มันตัวน้อยเพิ่นบ่แซ่บ
บอกแต่ที่แรกโพดน่ะ
อืมพอดีแซ่บ
เอาอีกแล้ว
บอกแล้ว
อีกแล้วไม่ใช่อีกแล้ว
อันแซ่บ
พอดีมัน
แซ่บบัก
แซ่บแล้วมันแซ่บอยู่มันหักเปลือง
มันแย่ดอกนี้พอดีเลยแหละ
บ่แม่นมันมันบ่แซ่บมันมันเป็นแง่ๆเลยมันตัวน้อย
มันแย่นิดหน่อย
คันแม่นโวกวะ แม่นตัวใหญ่ก็บ่ได้ซื้อบัด
บ่ซื้อก็บ่อึดคนมาขาย
อุ้ย
ปลาซิวอ่ะว่าน
อย่าคัดอย่าคัดลาบคัดปล่อยกัน
โอ้ยดีโลด ไฟใหญ่ซื้อกันลาบปลามากับเที่ยวหน้าจะไปซื้อมาเลย
ต้องใจคือแม่ยาไข่น่ะแซ่บบ่แซ่บแล้วก็เอาว่างไว้หั่น
อ่า
บ่ใส่
ก็ซื้อมาให้กินดีแล้วแล้วว่า
อ่า
อืม
แซ่บบ่แซ่บก็ซ่างเออแม่สิกินดอก มาซีมเบิ่งน่ะจะแม่นมันบ่แซ่บ แต่เขาอยู่หันเออไว้หันน่ะแม่กินอยู่แล้ว
อืม แล้วคราวนี้วันลงวันน้ำน้ำหลังติ
บอกก็หนีแหละจะแม่นมันบ่แซ่บ
บอกด้วย ซื้อไก่มันเป็นโตซื้อหมูเป็นกิโลก็จะสิซื้อจะสิซื้อมาได้ว่า
น่ะ
ก็สิซื้อนะผู้ไปไกล
แล้วก็สิเอาหยังมาให้กินแต่ละมื้อละเว้น
บ่จักแนวซื้อรออีหยัง
ไปโลดจะเว้า
เออ
บ่กินจะซื้อมาเขาก็บ่กิน
บ่กินก็เอาไว้ให้เขาสิเฮ็ดเองเขา
ทางอีแม่น้อม อย่าตีอยู่ตีกิน
สี
มันบ่ดี
สี
เฮ้ย
นี่บ่อยากบ่กิน
บ่บ่อยากก็บ่กินก็อย่าเว้า
อยากอยากกันนี้ก็ไป ก็ไปสั่งมากินเอาเอง
พ่อพ่ออย่างว่ามันก็มาลงนี่แล้วนี่เนาะ
โอ้ยจักแล้ว
หวังสักว่า
เพิ่นว่า บ่กินก็อย่าเว้าเพิ่นว่า
บ่ได้ ไม่ซื้อ
เพิ่นว่าเพิ่นยังเก่งไปหน้าอยู่เด้อค่ะ
บ่เว้าบ่ได้บ่แซ่บบ่ต้องเอามา
อืม โอ้
เพราะว่ามันบ่อยาก ไม่เหมือนเป็นผู้สิ
บ่อยากก็อย่ากินเขาว่า
บ่นั่นแหละบ่ให้เขาซื้อแล้วก็ไม่เงินของเขา
อยากขโมยเงินบ่ โอ้
เอาเอานี่น้องใหม่เนี่ยเอากิน
จะมาว่าไม่ทำไม
มันจังสีเพิ่นเอิ้นปลาลูกคอคือบ่ว่าปลาคอน้อย
มันมีรุ่นใหญ่กับรุ่นน้อยเนาะ
ไม่น้อยยังเด็กมันดีกว่าจริง
เอาโลดนะ
กินน่ะ
บ่มี
เอ้าก็ยังว่า
แบ่ง
อันนี้
เดี๋ยว
ไล่แค่นี่ไปสอนปลาลูกคอกอยู่นะ แต่ก็ได้เดือนก็ยังว่า
เอา
มันแค่ ย่อมันคือว่าภาพไปสอนปลาลูกคอกมันคือปลาคอ อืม
คือปลาคอแต่ติ
อืมมันว่าปลาลูกคอก
มันก็ปลาคอคัก
มันคือปลาคอ มันว่าปลาลูกคอกมันว่า
มันปลามันเป็นปลาคออันนี้น้อยยังเป็นปลาลูกโคก
อืม
อืมน้อยอืม
อร่อยดีเลยเนาะ
นั่นปลาลูกคอกคักๆบ่นั่น
กลางว่ะ
อืม
นี่ยังสิเอิ้นปลาลูกคอคืออยู่นี่
เห็นงู
แต่อันนี้มันปลาคอนี่